โอเค ก็ สภาพหมายตรงนี้นะครับ อาศัยว่าตี เข้าร่มนู้นครับ มีจะมีช่องอยู่ เพราะว่าตอนนี้มันแดดร้อนมากเลยครับ ปลาก็น่าจะหลบร่ม ก็เดาๆเอาครับ ก็มีตัวจริงๆครับ ก็ตีเข้าเวิร์กนู้นแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านิดนึงครับ เพื่อเป็นการชะลอ ชะลอเหยื่อให้ปลาด้วยครับ <coughs> เนี่ยปลาช่อนครับ ไซส์ก็พอได้อยู่นะครับเนี่ย ไซส์อ้วนๆเลยครับ กัดเป็นเนี่ยครับ กบยาง S1 นะครับ by นานัทโคลชาครับตัวนี้ ใบสปินนี้ออกแบบมาให้เราปลามา เนี่ยครับออกแบบมาเป็นพิเศษครับ ก็ที่เลือกใช้ S1 นะครับ ตอนนี้แดดมันร้อน แล้วก็อาศัยเสียงใบหลิวของ S1 เนี่ย เรียกความสนใจของปลาครับ ให้มันออกมากัด ตอนนี้ก็ทะลุนะครับ ทะลุแก้มเนี่ย ตอนลากมาเห็นติดนิดเดียวนึกว่าจะหลุด เอาขึ้นมาเจอแบบนี้ก็ไม่หลุดครับ ปลาช่อนก็ไซส์โอเคเลยครับ อ้วนๆ ฝากไว้ด้วยครับกบยาง S1 by นานัทโคลชาครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับให้ได้เลือกใช้กัน ครับใบสปินนี่ เราดีมากเลย เก็บลุยต่อ S1 สุดยอดจริงๆครับผม